แปลกๆ สวัสดีครับลงข้างไหนดีครับเนี่ย สวัสดีครับลงข้างไหนดีครับอันเนี้ย
ไม่รู้เลยครับ
อ๋อลงว่าผมอยากลงข้างหัวใจอะครับได้ปะ
โอ้ย
อุ้ยเข้าไปเลยอะครับได้เหลือแค่หัวใจข้างเดียวแล้วแหละตอนเนี้ย
<laughs> ต้องไปหาอีกข้างหนึ่งแล้วครับ
ทำไมอะครับหัวใจคนเราก็ต้องมีข้างเดียวหรือเปล่า
<laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไรครับนี่เอ้ยใจตรงกันอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ยครับ
เขินจัง
ชื่อโกกิครับ
อ่า อ๋อสวัสดีครับคุณโกกิ
สวัสดีครับ
ผมหม่องเลครับ
หมองเลโอเคครับเฮ้ยไม่ใช่รู้จักหมองเล คุณครับผมรู้จักครับ คุณไม่เนียนนะครับ
อ่าดีละผมดีแลนครับผม
ผมรู้จักพี่สิงโตครับ
ดีแลนครับผม
ดีแลนดีแลนก็รู้จักครับ อะไล่มาครับไล่มาครับ
<coughs>
<coughs>
ผมกะหล่ำครับ
กะหล่ำ กะหล่ำ
จากไหมครับกะหล่ำครับกะหล่ำโนนครับผมกะหล่ำครับจริงๆครับ
โอเคไม่รู้จักครับ อ๋อโอเคโอเคครับ ไม่รู้จักครับ
อืม ครับผมกะหล่ำโนหนึ่งครับเงาพาโบไปฟังเพลงผมด้วยนะครับ
อ๋อโอเคครับ อ๋อได้ครับโอ้นี่มาโปรโมทเพลงเหรอครับเก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับ
อ๋อใช่ครับ อ๋อจริงเหรอครับ
กับกระเป๋า364ครับ
เฮ้ยผมมีแต่ใจให้ไปอะแต่ไม่คิดอะไรนะ
ถ้าไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องให้ครับ
เพราะงั้นผมให้เลยตอนนี้เลยผมให้หมดตัวเลยฝากลงด้วยนะ เนี่ยผมให้หมดตัวจริงก็เนี่ยไม่เปิดกระเป๋าแล้วจะให้ได้ยังไงอ่ะโอ้เจ๋งว่ะ
โอ้ย <laughs> เปิดครับเปิดครับ
โอ้ย ก็จะให้หัวใจไปในเธอปิดแบบเนี้ยเราจะให้หัวใจเธอไปได้ยังไง
อ๋อมี อะเราเปิดแล้วครับ
มันมีทั้งตัวเขาเนี่ยครับเธอ
โอ้ยได้ครับเธอขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับเธอ
โอ้ โอ้ย หัวใจผมเดาะ โอ้ย โทษทีนะครับพอดีดีใจเสียงดังไปหน่อย
อ๋อครับ
แล้วคุณโกกินี่เป็นประชาชนเหรอครับ
ใช่ครับเป็นประชาชนครับ
ไม่ได้อยู่แก๊งไหนใช่ไหม
ไม่ได้อยู่แก๊งครับ
ครับดีแล้วครับคนน่ารักน่ารักแบบคุณโกกิเนี่ยไม่ควรไปอยู่ในสังคมโหดร้ายแบบแก๊งหรอกครับ
อ๋ออ๋อแสดงว่าแก๊งนิสัยไม่ดีเหรอครับ
ใช่ครับคือสังคมแก๊งมันโหดร้าย
อ๋อโอเค
โกกิเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
เออ ก็ จำอืมก็ใหม่ก็ใหม่จะเก่าเออยังไงเดียมันก็ไม่ใหม่มากอะครับ
ไม่อะครับ
ก็มันใหม่ล็อตที่แล้วอะครับมันไม่ใหม่ล็อตนี้อะครับ
เราก็ถือว่าใหม่อยู่ครับ
เอายังใหม่อยู่ใช่ไหมโอเคครับ
ได้ครับ อืมแล้วนี่ทำอะไรต่อครับเนี่ย
อืมยังไม่รู้เลยครับเพิ่งเข้ามาครับเพิ่งตมครับ
แล้วปกติทำอะไรอะครับ
ก็ฟาร์มทั่วๆไปครับ eco ทั่วๆไปครับ
อีโก้ที่ชอบ
ก็เที่ยวเล่นไปวันๆครับ
อ๋อพอดีว่าผมไม่ค่อยชอบอีโก้ครับมันไม่ตื่นเต้นผมชอบอะไรแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ
อ๋อเออทำอะไรอะครับงานดำเหรอครับไปด้วยได้ไหม
เฮ้ย ถ้าเกมขึ้นมาล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับมีตังค์จ่ายครับ
เฮ้ย ไปไหมล่ะครับ ผมอาจจะไป
เอาไปครับไป
จริงเอาเรารถอยู่ไหนครับตอนเนี้ย
ปลอดภัยไหมครับ
อีหยังต่อไปอีหยังเนี่ยเดี๋ยวมีหมื่นเดียว
ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ถ้าขับคนเดียวไม่ค่อยเกมเท่าไหร่ครับ
หมายถึงว่าไม่
เกิน
แต่ว่าถ้ามีคนไปด้วยอาจจะไม่แน่เพราะใจผมสั่นเวลาคนนั่ง
เนี่ย
อ๋อโอ้
ข้างๆเลย
อบอุ่นอบอุ่นลุงอบอุ่นมาอย่างเดินลงตามเลยเดี๋ยวมีหมื่นเดียวเนี่ย
ย ครับ
อยากไปไหมล่ะครับ
โอ้เกินเสมอ
ไปได้ครับไปได้ครับ
เอา อุ้ยบอเอาเสมอบอเอาเสมอ
มอไซค์มาครับอยู่ข้างหน้า
นั่นนั่น อ๋อได้ครับไปครับ
ไม่แน่ใจอาจจะอีกตาหนึ่งแล้วค่อย
แล้วต้องไปเก็บมอเตอร์ไซค์ก่อนหรือเปล่าครับ
ชัวร์
ใช่ครับต้องไปเก็บก่อนครับเก็บพัทยาก็ได้ครับ
อุ้ยที่ไปเลยคุณมา
ไปทำงานดำใช่ไหม
แต่ว่า ว่าแต่จกปูนแต่ว่าต้องไปขายยานะครับ
อ๋ออ๋อ
มันรุนแรงนะครับค่าปรับ
โอ้ยเหรอเฮ้ยไม่เคยขายยา
ครับ
ไอเธอดีครับ
เลยอะครับ
เฮ้ยสวัสดีครับไอรีน ชิบหายแล้วกูเจอแต่คนรู้จัก ไปเจอกันที่พัทยาก็ได้ครับ
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยกูเจอกูเกมแล้วไอ้เธอเกมเบรกกิ้งมาเลยด้วย บอกเลยว่าตลอด เอาแล้วเขาพักวันนี้เขาพัก วันนี้เขาพัก เขาพักก็พักไปเลย วันนี้กูจะเฉิด วันนี้กูเฉิดแค่นั้นแหละ ไอ้เธอมันหลั่นล้าวันเนี้ย และไอ้เธอมันหลั่นล้าซะด้วย พาไปตีตัวเลยไม่ตีตัวละบอส และไอ้เธอมันหลั่นล้า นั่นก็มึง แล้วเขามึงมันเป็นสายพี่ดาอย่าเลอะเทอะเจเล่ แบบนี้เลยครับ
โอ้ยรถเท่มากเลยครับ
เพิ่งมีคนชมนะครับเนี่ยว่ารถเท่ปกติโดนด่าตลอดเลยครับคันนี้
ทำไมอะครับ
ว่ามันเป็นกล่องนะครับมันเหมือนกล่องหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ
กล่องดวงใจเอ๊ะแปลกๆ
เอาเอ้ยยังไงครับเนี่ยยังไงครับ
มันเป็นถึงว่าคันนี้มันรถที่แบบอยู่ในหัวใจผมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรถที่ผมรักมากอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เออแต่มันน่ารักนะมันก็ทรงกล่องก็จริงครับแต่ว่ามันก็แปลกๆไม่เหมือนคันอื่นอะ
ครับมีคันเดียวในประเทศครับ Limited Edition
คันเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับไม่มีคนซื้อแล้วครับ
อ๋อโห
เพราะว่าแต่ก่อนมัน350,000แล้วมีผมซื้ออยู่คันสองคัน แล้วตอนนี้ราคามันอัพเป็น900,000ครับ
โห
ใช่ครับผมซื้อคริปโตครับ
ไม่ อ๋อ
มันดีครับหลังจากแบบเขาปลด limit มานะครับ
คือจะคุ้มมากเลยนะเนี่ยถ้าขายมือสองคือยังคุ้มอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือผมแต่งแบบหมดไปแค่ประมาณ800,000อะถ้าตอนนี้900,000แต่งเต็มก็จบประมาณ2
สุด
ล้านนะครับ
เออเก็บไว้ครับเก็บไว้
ครับไม่ขายแล้วครับ
แล้วมันขับดีไหมครับ
ดีครับดีครับ
แต่900,000แน่โห
แล้วไม่มีรถอันนี้คือยังไม่มีรถแรงใช่ไหมครับ
ยังครับยังขับคามาโชอยู่เลยครับ ขับรถยังไม่เป็นเลยครับ เอาไปเลยครับเดี๋ยวนั่งไปด้วยครับ
ครับอีก1 นาทีครับแป๊บนึง
โอเคครับ
เอาเอ็มจี เอาอะไรมาเท่ครับสาวกำขนาดนี้ เดลกงยูอืมแล้วปกตินี่เข้าเมืองมา
อะไรนะครับ
กี่โมงบ้างครับ
ค่าปกติจะเข้าประมาณ2 ทุ่มครับ
โอ้เวลาตมเดือดๆเลยครับ
ใช่ครับใช่
ลงจากรถให้หน่อยได้ไหมครับอ๋อได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอยู่รถเลยครับ
ได้ครับ
ผมทำมาทั้งวันเนี่ยยังไม่เกมเลยนะครับถ้าเกมเดี๋ยวผมจะโทษคุณโกกิ
อ๋อ เออเอยเอยโอ้ยค่าปรับเท่าไหร่ครับ <laughs>
ค่าปรับไม่ได้ครับคุณโกกิโดนสมรู้เดี๋ยวผมอันเจลให้ครับ
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้ครับให้อุ้ย
โอ้มันติดคุกนานนะครับ
โอเคได้ครับ
โอ้ my god คุณโกกิเพราะ
มาแล้วครับ
มันไม่ใช่คันเดียวสิครับ
เออ อืมนะคะ ต้องรอดครับเราต้องรอดครับ
อืม หายใจลึกแล้วครับ
นั่งกับใครก็รอดตลอดเลยนะ ใช่ครับ
อะไรนะครับ
กี่นั่งกับใครก็คือรอดตลอดเลยนะครับ
อาจจะเกมของผมคนแรกได้ครับ
อู้ ครับไปครับสู้เขาครับ นะครับขอบคุณครับโอเคครับไปเลย ที่อยู่ซ้าย
ตามมาไหมครับ
ไม่ตามครับไม่ตาม เออเขาน่าจะไม่เห็นอ่ะ ครับไปเลยหลุดแล้ว เขาเหินมาแล้วครับไปเลยครับ น่าจะหลุดแล้วครับไม่เห็นแล้วอ่ะ
โอ้
สุดยอดอ่ะโอ้โห
เป็นไงชัด
สุดยาวๆครับไม่มีแล้วไม่มาแล้ว
อ๋อ ครับ ให้ผม ค่าเสียเวลาให้ไหมครับมานั่งกับผมเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรครับมาสนุกสนุกครับ ได้เลยครับชิวๆตอนนี้ไม่ได้โกครับแต่ปกติโกอยู่ครับ
อันนี้ได้โกโปรหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อ เอาว่าเอาว่าไหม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 แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ดูไว้มากลับมาเลยเจเล่อย่ามาปากดี เดี๋ยวปากดี เอามาทั่ว แต่มาดูไลฟ์วิ่งจริงจริง เฮ้ยเขาไม่ได้โกดิตอนเนี้ย
สวัสดีภาษาอาเธอร์
เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับแม่เอกแล้วมึงเป็นทามิ่งเลยจกปูนครับจกปูน
ทำอะไรอ่ะ
แล้วมึงอยู่ทามิ่งนรกจะจัดเลย ไม่เอกทำอะไรอ่ะ
ขายยาไหม หาจุดหนึ่งไม่มีเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ตรงไหนนะ13 3 บวก 15 38ขอโทษนะครับ
ครับ
พอดีว่าเซลล์สมองผมอยากได้วาร์ปอะครับ
อ๋ออยู่ค่ายม่วงครับ ชื่อโกกิ not powder ครับ
สะกดให้ได้ไหมครับสะกดให้ได้ไหมครับ
KOKINOTPOWDER ครับ
โกกิ
not powder ครับ
โกกิไม่ใช่แป้ง
อ่าใช่ครับ
โอเคโกกิ not powder KOKINOTPOWDER หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห เอาไปพวกเซลล์สมอง
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอซ่อมรถแป๊บนึงครับ
ขอโทษครับ
ใครม่วงครับใครม่วงผมพิมพ์ชื่อให้ก็ได้ นี่วาร์ป
เดี๋ยวไปโกนะคะพี่ๆครับ
โห นะ
คุณกระหล่ำช่องไหนอะครับเดี๋ยวผมไปติดตาม
คุณกระหล่ำ <laughs> ผมไม่ได้ชื่อกระหล่ำครับ
<laughs> คุณกระหล่ำหัวแดงใช่ไหม
ใช่ครับเออ ไอผม
<laughs> คุณชื่ออะไรครับ
ผักกาดครับผมผักกาด
เอาผักกาดโอเคครับ
คู่แข่งกระหล่ำครับ
อ๋อ
อาเธอร์ครับอาเธอร์อาเธอร์
อาเธอร์โอเคครับ
ครับอาเธอร์ครับอาเธอร์อิสโกเซครับ
ไม่เราไม่เคย
ทำไมนะครับ
อ๋อโอเคครับไม่เราไม่ค่อยเจอกัน ไม่เคยเจอกันเลยอะ
อ๋อ นะครับผมจับตัวยากนิดหนึ่งครับ
อ๋อโอเค
KTB เดี๋ยวมาจกปูนครับ
อืม
แต่ผมไม่ปลอดภัยละ ผมไม่ปลอดภัยแล้วครับ
อะอะ ทำไมอะ
ตึกนี้มันอันตรายครับอย่าไปยุ่งกับมันเลย
มีเจ้าของด้วยเหรอครับ
มีครับมีครับไอ้แก๊งที่มันชื่อเคียวสวยเสียเป็นเจ้าของมันอันตรายครับ
อ๋อ อ้าวก็คุณใส่เสื้อเคียวสวยไม่ใช่เหรอครับ
ผมแอบแฝงครับผมไม่ได้อยู่หรอกผมมาใส่อย่างนั้นเป็นเท่ๆกันแหละครับ
อ๋อระวังโดนค่าปรับนะครับ คุณอาเธอร์รู้จักพี่สิงโตไหมครับ
รู้จักครับ
อ๋อโอเคพี่
โกกิเป็นแฟน โกกิรู้จักพี่สิงโตด้วยครับ
ฮะ รู้จักครับเคยไปพี่สิงโตเคยไปจกปูนด้วยกันครับอืม
อ๋อ
ใช่ใช่
โอ้ยผมมันพี่สิงโตเขาจีบหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย
ไม่ครับไม่ครับพี่สิงโตเขามีแฟนแล้ว
คุณโกกิไม่มีแฟนสักทีอะ
ฮะ ไม่อยากมีครับ
ฮ่า
แล้วปวดหัวน่ะ
เสียดายจัง
<chuckles>
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
คุณอาเธอร์ไม่มีแฟนเหรอครับ
อะไรครับตายไปแล้วครับแฟนผมอะ
เอาแสดงว่าเคยมี
อ๋อครับแต่ว่าเขาตอนนี้เขาน่าจะ ตายแล้วมั้งครับ
อ๋อครับเข้าใจครับ
ไอ้เหี้ยดูอยู่เปล่าวะ
อันนี้คือเราต้องรอใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่เป็นไรครับ
มัน
ขอเวลาอุ้ยโหกูหลอนเลยกูหลอนจี๊ด
อ๋อโอเคครับ
กูหลอนจี๊ด ไม่เป็นไรครับลูกน้องผมส่ง GPS มาว่ามี
อ๋อได้ครับ
จกด้วยไหมล่ะครับ
ได้ครับได้คุณได้ครับ
โอ้ยเจ้ากรรมนายเวรอะไรมัน โอ้เป็นไงครับอีมารผจญนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวได้ฝันร้ายอีกเดี๋ยวแท็กพี่ด้าได้ปะพี่ด้าก็วัดอย่าแผ่วแตก แล้วคุณโกกิเวลาไปฟาร์มเนี่ยไปเอาใครล่ะครับ
ไปกับน้าครับแต่ว่าน้าวันนี้ไม่เข้าครับแล้วน้าก็เพิ่งขึ้นแก๊งด้วยครับ
น้าไปขึ้นแก๊งไหนอะครับ
แต่ก็ ค่อยหมั่นครับ
อ๋อน้าชื่ออะไรอะครับ
น้าชื่อปรปักษ์ครับ ไม่น่าจะรู้จักนะ
แล้วคุณโก กิไม่สนใจขึ้นแก๊งบ้างเหรอครับ
เออน่าจะไปเป็นภาระแก๊งอะครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับ
ฟาร์มก็ไม่ค่อยฟาร์มเงินก็ไม่มีตีอาวุธก็ไม่ติด
ตีไปกี่ครั้งครับ
เออ ตีไปห้าหกครั้งเองครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่มี
โอ้
ของก็ไม่มี
โหบ่นห้าหกครั้งทำบ่นผม150 ฮัลโหลโอ้โทษทีครับ
<laughs> 150แล้วโอเค
ใช่ครับไม้เบสบอลผมตี 150ทีครับ
โอเค โอ้ถ้างั้นจะต้องมีกำลังใจแล้วครับโอเคครับ
สู้ๆครับแค่5ที ปกติจกปูนไม่เคยจกเลยใช่ไหมครับ
เออเคยครับปกติก็จะไปกับพี่แบงค์อยู่ห้าพยัคฆ์
อ๋อพี่
พี่แบงค์เขาไปจีบม้านะครับ
อะไรนะครับผม เพิ่งนะผมจดเมื่อกี้มัน19
คือม้าโกกิเป็นหมอครับแล้วพี่แบงค์ห้าพยัคฆ์เขา น่าจะจีบม้าครับ แล้วม้าให้
ตอนนี้แฟนโฮม
กิไปทำงานกับพี่แบงค์อะครับไปจกปูนกับพี่แบงค์
แล้วนี้ คุณโกกิไม่มีแฟนเหรอครับ
ไม่มีครับ
แล้วมีคนมาจีบอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับเนี่ย
ก็มีบ้างครับมีคุยคุยบ้างครับ
เฮ้ยมีคนคุยด้วยชื่ออะไรครับคนคุย เผื่อจะรู้
เทไปหมดแล้วครับ
อุ้ยโอ้โหที่ <coughs> เป็นไงครับผม อันนี้มีกระจกไหมครับว่าจะไปส่องกระจกนิดนึง
คนก็ตายไปหมดแล้วครับ
อ๋อ ผมขอส่องกระจกแป๊บนึงได้ไหมเผื่อจะดูสำรวจตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อได้ครับ
แถวนี้มันมีบ้านแบบเข้าได้ด้วยนะครับ
อ๋อเข้าไปทำอะไรอะครับ มัน
ปกติผมชอบเข้าไปนอนพักอะครับเวลาทำงานมันเหนื่อยๆอะไร
อ๋อ เหนื่อยๆใช่ไหมโอเค
ที่ห้องมีแมวด้วยนะครับ
ไม่ชอบแมวเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยผมมีหมาครับกันนะ
หมาก็ไม่ค่อยชอบครับ
โอเค
<laughs> ขอโทษครับขอโทษ
โกยอะไรเฮ้ย โอเคครับ มีแล้วก็มีเฮี้ยหนึ่งตัวครับ
<laughs> หยอกหยอกครับ อ๋อเดี๋ยว
ใช่ครับผมเอง
เอา <laughs> อันนี้น่าจะน่ารักนะครับ
อ๋อ อุ๊ย ชอบเฮี้ยซะด้วยโอ้โหชอบคนเฮี้ยก็ไม่บอก
<laughs> แสนดีไม่ชอบครับชอบแสนเลว
วู้
มีไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับชอบหมาชอบแมวครับผมชอบหนู
เอ้ยอยากจะเป็นหนูจังเลยครับ
โอ้โหสู้มือซะด้วย กูยอมกูยอมโอ้ย สู้มือจังเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
แต่รถคันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยครับมันเป็นเกียร์ออโต้อะ
อ้าวชอบเกะกระปุกเหรอครับ
นะครับ ป่าครับเกียร์กระโปง
เอ้ย
อ๋อโทษทีกระปุกครับถูกเถอะ
โอเคครับ
ดีครับโทษทีฮะ อันนี้ผมพามา survey ดูว่ามีกองปูน